เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by อิจิสไตล์ประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของ เช้าวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้อะไรยังไงโค้ชซิโก้สนับสนุนมาซาดะ อิชิอิระยะการวางรากฐานทีมชาติไทยนะโดยงานนี้ให้เวลาเพื่อพัฒนาดีกว่าเมื่อโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองอดีตกุนซือทีมชาติไทยเปิดใจพร้อม support มาซาดะ อิชิอิหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นของทีมชาติไทยชุดใหญ่ในปัจจุบันนี้หวังจะให้ทำทีมยาวนานมากกว่า 8 ปีเพื่อที่จะวางรากฐานลูกหนังไทยให้แข็งแกร่งในแบบยั่งยืนผมคิดว่าพวกเราเองนั้นหรือว่าพวกเราคนไทยทุกคนพร้อมที่จะ support อิชิอินะอยากจะให้เขาทำอีกสัก 4 ปีหรือ 8 ปีแบบยาวๆไปเลยในครั้งนี้โค้ชซิโก้ก็ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะฮะถ้าเกิดว่าโค้ชซิโก้ออกมาสนับสนุนแบบนี้ผมว่าเดี๋ยวได้เห็น2คนนี้เขาร่วมมือกันในเร็ววันนี้อย่างแน่นอนก็ฝากไปติดตามกันต่อไปเชียร์ทีมชาติไทยเชียร์สุดใจลุยไปด้วยกันครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงด่วนเลยนะงานเข้าเอกนิษฐ์ปัญญาเกมเจลีกญี่ปุ่นอูราวะเรดพบเซเรโซซากาโดยการนี้กลายเป็นข่าวที่ไม่ค่อยสู้ดีนักสำหรับทางด้านของเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาดาวรุ่งทีมชาติไทยที่ก่อนหน้ากำลังมีชื่อกับอุราวะเรดอย่างต่อเนื่องล่าสุดนั้นเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาถูกถอดชื่อออกจากทางทีมไปในเกมที่อุราวะเรดไดมอนด์บุกไปเยือนถิ่นเซเรโซซากาที่สนามโยโดโกะซากุระสเตเดียมในวันนี้เมื่อจากการประกาศรายชื่อของทางเพอร์มาติอัสฮอกโมเอกนิษฐ์ปัญญาไม่มีชื่อทั้งในรายชื่อตัวจริงและก็ตัวสำรองซึ่งนั่นเป็นการส่งสัญญาณจากทางด้านของเบอร์ติอาติอัสฮอกโมว่าเอกนิษฐ์ปัญญาอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากกันอีกครั้งบนถิ่นไซตามะสเตเดียมโอ้โหนะฮะโดยรายชื่อ 11 ตัวจริงก็จะมีดังต่อไปนี้ ซูซากุ นิชิคาวะ ฮิโรกิ ซากาอิ โยตะ ซาโตะ มาทิอุส ฮอยส์บราเทน เรมะ วาตานาเบะ ฮัสกิ อิโตะ เคน อิวาโอ ไคโตะ ยาสุอิ นาโอกิ มาอิดะ ชิเอโก ซันตานา และก็โทโมอากิ โอคุโบะนะฮะ ส่วนผู้เล่นสำรองก็จะมีด้านของอายุมิ มิชิคาวะ ฮิโรกิ ซากาอิ ริคิโตะ อิโอนุเอะ อามุยุ อายุมุนะฮะ โออาตะ ฮิเดอิโอชิ พาคาเกะ ไบรอัน รินเซน และก็ชินโซ ไคบรกินครับ โอ้โห เป็นว่างานนี้ไม่มีชื่อทั้งตัวจริงบนตัวสำรองก็ด้วยนะฮะ ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กัน อนาคตของเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงอิชิอิตอบกลับแฟนบอลพร้อมที่จะพัฒนาบอลไทยอย่างเต็มที่นะโดยกุนซือทัพช้างศึกผมบอกได้เลยนะว่าพร้อมทำหน้าที่อย่างเต็มที่ในการพัฒนาวงการฟุตบอลไทยในครั้งนี้ซึ่งทางด้านของมาซาทาดะ อิชิอิเผยเป้าหมายของตนเองในการจะเข้ามาทำหน้าที่หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยชุดใหญ่หลังจากที่จบศึกฟุตบอลโลกปี 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 โดยทางกุนซือชาวญี่ปุ่นได้โพสต์สตอรี่นะฮะตอบกลับข้อความที่ว่าอิชิอิคุณคือความหวังของพวกเราซึ่งข้อความที่เจ้าตัวตอบกลับมาคือผมจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อที่จะสนับสนุนและก็พัฒนาวงการฟุตบอลไทยต่อไปสำหรับผลงานในการคุมทีมของมาซาดะ อิชิอิในการคุมทีมชาติไทยชุดใหญ่มีดังต่อไปนี้ชนะไป 2 เสมอ 4 แพ้ไป 3 ในครั้งนี้นั่นครับโอ้โหเป็นได้ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปนะฮะว่ายาวๆเนี่ยจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงอนุรุตเชื่อช้างศึกU17 ปีจะได้เรียนรู้จากการเก็บตัวลั่นพร้อมหนุนทีมเต็มที่นะโดยทีมชาติไทยU17 ปีลงทำการฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องเพื่อเตรียมทีมก่อนจะลงทำศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนในรุ่นอายุไม่เกิน 16 ปีโดยการนี้เวลา 16:30 น.ภายใต้สนามพัฒนาสปอร์ตรีสอร์ทจังหวัดชลบุรีฟุตบอลชายทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีลงฝึกซ้อมต่อเนื่องจากการที่ได้อุ่นเครื่องทดสอบทีมกับทางด้านของ PTT Academy U18 ปีเพื่อจะเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน 16 ปีที่จะจัดขึ้นที่เมืองสุรากาตาประเทศอินโดนีเซียระหว่างวันที่ 21 มิถุนายนถึง 4 กรกฎาคมโดยการฝึกซ้อมในครั้งนี้เป็นการซ้อมต่อเนื่องซึ่งจะเน้นเรื่องการแก้ไขข้อบกพร่องในเรื่องของเกมรุกและก็เกมรับหลังได้ทดสอบทีมส่วนด้านอนุรุตนาคาสายผู้จัดการทีมทั่วไปของทีมชาติไทยU17 ปีเผยก่อนการฝึกซ้อมในครั้งนี้บอกว่าก่อนอื่นเลยนะต้องขอขอบคุณทางด้านของสโมสรและก็ผู้ปกครองรวมไปถึงผู้ที่เกี่ยวข้องที่ได้ให้เด็กมาเก็บตัวกับทีมตั้งแต่มี 40 คนนะก่อนจะคัดเลือกให้เหลือ 23 คนในส่วนการเตรียมทีมอาจจะมีความเร่งด่วนในส่วนของผู้จัดการทั่วไปตัวผมก็มาสนับสนุนการทำงานของทีมชาติไทยU17 ปีโดยการเก็บตัวเราเองนั้นได้มีการขยายจากแผนการเดิมที่วางไว้วันที่ 11 มิถุนายนมาเป็นวันที่ 6 มิถุนายนเพื่อให้เด็กได้มีการเรียนรู้จากทีมงานสตาฟโค้ชและมีความฟิตมากยิ่งขึ้นซึ่งเด็กทั้งหมดมาจากทางด้านของโครงการ Thailand ID ที่ทางฟีฟ่าสนับสนุนทั้งในรอบภูมิภาคและก็รอบประเทศโดยส่วนทางทัวร์นาเมนต์อินโดนีเซียเป็นศึกชิงแชมป์อาเซียนแต่เราเองนั้นมองว่านี่คือการประเดิมอุ่นเครื่องทัวร์นาเมนต์แรกและในสายของเราก็ถือว่าค่อนข้างจะหนักมีทั้งออสเตรเลียมาเลเซียและก็ติมอร์เลสเต ซึ่งระยะหลังก็มีทีมที่แข็งแกร่งและการที่จะเข้ารอบรองชนะเลิศจะมีแค่แชมป์กลุ่มอันดับ 2 ดีที่สุดจาก 3 กลุ่มก็ต้องพยายามผ่านไปให้จงได้ก็ฝากแฟนบอลชาวไทยให้กำลังใจเด็กชุดนี้ทุกคนคือหรือว่าถือว่าใหม่มากนะจากทั่วประเทศและเหมือนเป็นช้างเผือกและนี่คือเวทีแรกที่ไปอุ่นเครื่องก็ขอให้โอกาสเด็กได้แสดงฝีเท้าในครั้งนี้กันด้วยนะสำหรับด้านของทีมชาติไทย U17 ปีจะมีโปรแกรมอุ่นเครื่องอีกหนึ่งนัดพบกับบุรีรัมย์ U17 18 ปีและจะเดินทางไปที่ประเทศอินโดนีเซียวันที่ 20 มิถุนายนที่จะถึงนี้ทางนี้ทีมชาติไทย U17 ปีนะครับผมอยู่ในกลุ่ม C ร่วมกับทางด้านของทีมชาติมาเลเซียติมอร์เลสเต้และก็ออสเตรเลียในศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน 16 ปีมีโปรแกรมการแข่งขันดังต่อไปนี้วันที่ 26 มิถุนายนเวลา 15 นาฬิกาทีมชาติไทย U17 ปีพบกับทางด้านของออสเตรเลียที่ศรีเวดารีสเตเดียมวันที่ 26 มิถุนายนเวลา 19:30 น.ติมอร์เลสเต้พบกับทางด้านของทีมชาติไทย U17 ปีที่ศรีเวดารีสเตเดียมและวันที่ 29 มิถุนายนเวลา 15 นาฬิกาทีมชาติไทย U17 ปีพบมาเลเซียที่มานาฮานสเตเดียมในครั้งนี้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงอดิศักดิ์เบญจสิริวัลกล่าวเตรียมที่จะจัดรายการพิเศษให้ฟุตซอลทีมชาติไทยในครั้งนี้นะโดยอดิศักดิ์เบญจสิริวัลอุปนายกสมาคมฝ่ายฟุตซอลเผยถึงการเตรียมทีมฟุตซอลชายทีมชาติไทยก่อนที่จะลุยศึกฟุตซอลเวิลด์คัพ 2024 รอบสุดท้ายที่ประเทศอุซเบกิสถานช่วงเดือนกันยายนนี้ อย่างที่ทราบกันนะว่าทัพโต๊ะเล็กช้างศึกอยู่ในกลุ่ม B ร่วมกับทีมชาติบราซิลทีมชาติคิวบาและก็ทีมชาติโครเอเชีย โดยทำให้ต้องเตรียมทีมให้พร้อมที่สุดก่อนจะเริ่มทัวร์นาเมนต์ซึ่งทางด้านของทางบิ๊กป๋อมเผยเตรียมจัดการรายการพิเศษนี้ขึ้นมามี 8 ทีมจะเข้าร่วมการแข่งขันจาก 4 ทวีปทั้งอเมริกาใต้ยุโรปอเมริกากลางโอเชียเนียแต่ยังคงต้องรอการตอบกลับนะว่าจะเป็นชาติใดที่จะเข้าร่วมกันบ้างในครั้งนี้ส่วนด้านทางด้านของบิ๊กป๋อมได้เปิดเผยนะว่าเราจะมีการฝึกซ้อมก่อนจะเริ่มฟุตซอลโลกประมาณ 4 สัปดาห์และก็จัดทัวร์นาเมนต์พิเศษขึ้นมาอีกหนึ่งรายการมีทั้งหมด 8 ทีมที่เข้าการแข่งขันซึ่งเราได้ทาบทามหลายๆทีมจาก 4 ทวีปไปแล้วทั้งอเมริกาใต้ยุโรปอเมริกากลางโอเชียเนียส่วนจะเป็นทีมไหนก็ต้องรอเขาตอบกลับมาก่อนแล้วเราค่อยมาเลือกกันอีกครั้งว่าทีมใดจะเหมาะสมโดยรายการดังกล่าวทีมชาติไทยจะได้แข่งขันถึง 5 เกมซึ่งถือเป็นประโยชน์ต่อเราเป็นอย่างมากซึ่งทีมที่เราจะเชิญหรือว่าเชิญเข้ามาร่วมรายการนี้จะมีสไตล์ที่ใกล้เคียงกับคู่แข่งของเราในฟุตซอลโลกปี 2024 ส่วนรายการดังกล่าวคาดการณ์กันว่าจะเป็นช่วงวันที่ 29 สิงหาคมถึง 4 กันยายน หลังจากนั้นเราก็จะเดินทางไปที่ประเทศอุซเบกิสถาน ซึ่งเราจะพยายามไปก่อนวันที่ 10 กันยายน เพื่อจะหาเกมอุ่นเครื่องที่นั่นอีก 1-2 เกม ก่อนจะเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์นัดแรกในวันที่ 14 กันยายนในครั้งนี้นั่นเองนะ บิ๊กบอมก็ได้กล่าวปิดท้าย และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อน ข่าวฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ